เอาโทรศัพท์ผู้ใดเหนียวตัวเลยเก็บมาบัดนี้เพิ่นว่า
ครับ
เอาไปให้ปู่ไปว่าท่านเพราะว่ามันอันเก็บได้อยู่หน้าวัดปู่ว่าท่านอันสงสัยซุมมัดจังหันนี่ล่ะเฮ็ดเฮียน่ะว่าท่านเนี่ยนะอันตัวนั้นได้ตัวอันแปดหาได้อันปู่ว่าท่าน
อืม อืม
ใส่สติใส่ปัญญาเอา
ครับ
ผู้ใดมีเงินหน่อยก็
เออ
ก็แล้วแต่ผู้เจ้า
ครับผมอันคือเห็นว่าพูดทุนหน่อยเลยครับเจ็ดแปดสองนี่ตัวเดียว นะครับเนาะ
กับผู้อันกับงวดที่ผ่านมาว่าหันกันผู้ผู้ทุนหน่อยได้เด้อเพิ่นซื้อเก้าสามกับแปดห้านะ
สำหรับ เอฟซีทุนน้อย ครับ ครับผมอืม
เพิ่นบ่มีเงินซื้อดอกกันกลับไปกลับมามันก็ซื้อตัวตรงรถ
ครับอืม
ซุ่มผู้เฒ่านะ
อืม
มันก็ซื้ออันแปดห้าเก้าเก้าสามเพิ่นนอกว่าทัดแม่ให้เลขออกอันคันบ่ออกแปดห้าออกเก้าสามแล้วซั่นเลขเราไปออกเก้าสามเลยเพิ่นเลยว่านั่นเห็นว่าพอไหวแล้วว่าอยู่เลยผู้ก็ให้อันอันผู้ให้อันเก้าสามบ่แม่นบอกว่าซั่น
ว่า เออ ครับอืม
อันผู้ว่ากันแล้วแต่อันเขาเจ้าเสียนั่นดอกแต่ว่าหลวงพี่อยู่อยู่ปุ่นแล้วย้ายไปแล้วถือสิบตัว
เม็ด ปาดตัว
เอาแต่แปดหามันเต็มมันเด้
ครับ
แล้วก็ไปซื้อกัน
อืม
เก้าสามตัว
เออ มันก็เลยมาออกงวดนี้ซะบัดนี้โอ้
เออ บานนี้งวดนี้คันแปดสองเต็มเนี่ยก็จะไปซื้อแปดหาได้มัน
เออแม่นอีหลีเด้เนาะปูเนาะอืม
เออ บานนี้ถ้าสมมุติว่าแปดสองเต็มก็ผู้ละคนก็ไปซื้อเจ็ดแปดไปที่นั่นเหรอเพิ่นก็ซื้อแต่เลขผู้นี่แล้วอันแถบนี้นะมันบ่ซื้อเลขผู้อื่นนี่
ครับ เออ มีเจ็ดแปดมีแปด
เออแต่ว่าอัน
มีเจ็ดสองแปดสอง
ซุ่มเพิ่นอัน
กับเจ็ดแปด
ซุ่มเพิ่นบ่ซื้อเลขผู้ก็มีดอกเพิ่นก็ไปซื้อซุ่มอื่นอยู่ดอกแต่ว่าเขาเจ้ามันหลายตัว
ครับครับผม อืมครับของปูเม็ดเดียวเนาะ
เออ
งวดที่แล้วสองตัวเม็ดเดียวงวดนี้สามตัวเม็ดเดียว
อัน ปู่เม็ดเดียวเดี๋ยวเพิ่นตั้งสายาให้ปู่มาตั้งแต่อันแต่ดนแล้วล่ะปู่ก็
ครับผม
ตั้งแต่พศหกสิบสี่พู้นน่ะ
โอ้ครับเอา
เพิ่นว่าอันก็ <laughs> ปู่ก็บ่อยากออกชื่อดอก
ครับ
แต่เพิ่นว่าปู่เม็ดเดียวนี่ล่ะ
ครับผมอืม
เออโอ้ของเราแน่นอนว่าซั่น
อืม
แม่อ้อยเรากินเสื้อถือกันนะ
ครับผม
ที่พอสวัยมันรู้จักปู่ก็ย้อนแม่อ้อยมันบ่
แม่นครับผมอืม
ผู้ ผู้สังเกตเบิ่งซื่อเนาะ
อืมเพราะว่าแม่อ้อยเพิ่นเพิ่นคนแนะนำมา
ปู่ก็บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์บ่ได้เบิ่งนั่นดอก
ครับ
คือซั่นสิว่าหมดแต่เจ้ามาหยังซุบ่ บ่จักฮอดหน้า
<laughs> เออ บ่เคยเห็นเลยบ่ปู
เออ บ่ปู่บ่ค่อยได้เบิ่งปู่บ่เบิ่งอันอันซุมอันเพิ่นอันปล่อยเลขเฮ็ดเลขเพิ่นขอเลขปู่บ่เบิ่งจ้ะ
ครับผม
บัดนี้
อืม
มีแต่อันเพิ่นเที่ยวมาขอเพิ่นว่าโอ้ยปู่อันฝันว่าจังได๋เนาะปู่ซั่นอันมาความฝันแต่เว้าความฝันให้เพิ่นเขาเจ้าก็เมื่อโลด
อืม ครับอืม
แต่ว่านั่นมีผู้หนึงถือหลายนายเกณฑ์นี่น่ะไอ้นายเกณฑ์ถือกันมันออกวันอาทิตย์นี่ล่ะ
โอ้ ครับ
ปู่ปล่อยอัน เก้าศูนย์หกบ่เที่ยวนั้น
อืม
มันก็ออกเก้าศูนย์หกนั่นล่ะ
ครับ
โอ้สามตัวเลยพี่น้อง
โอ้สามตัวแล้วบ้านนี้ห้วยมัน
แล้วก็เซมแล้วก็เซมาหาปู่
มันได้รอดมันระบบปูค่อยมาออกศูนย์เก้าหก
บ่มันผ่านมาแล้วมันเป็นอัน
หกเก้าศูนย์
มันออกช่วงสงกรานต์
โอ้เอ้าอันเก้าหก หกเก้าศูนย์นี่บ่มันดังสงกรานต์หน่อยนึงนึงบ่
สง บ่ได้ละโตสงกรานต์และปีกายเนี่ย
ปีนี้ไหมมันออก
เพราะปีนี้บ่รู้จัก มันออกตัวไหนผู้ผู้จำบ่ได้
อืมมันออกวังสามงวดที่ผ่านมาสองงวดที่ผ่านมานะ หลังสงกรานต์เนาะ
แล้วสงกรานต์
อืมหลังสงกรานต์
ที่ที่เจ้าพ่อสวัยอันนั้น
ครับ
ลูกศิษย์ปู่อีดีน่ะ
อืม
ไอ้ ปีนึงมันสิมีแค่ยี่สิบสี่ตัว
อืม
เขาเจ้าก็จดไว้จดไว้จดไว้เขาเจ้าก็ซื้ออยู่หั่นแล้ว
โอ้ยี่สิบสี่ตัวละบ่ปู
ยี่สิบสี่ตัวตัวไหนมันออกแล้วเขาเจ้าก็ดึงทิมมันก็หน่อยน้องหน่อยลงหน่อยลงเขาเจ้าถือออกไปได้ก็ถือเพราะว่าได้ปูมันเข้าอันเต็มปีอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ ครับผมอืม
ผู้ก็บ่อยากขยายขอบความเนาะ
ครับผมอืม
เนี่ยก็ยังอันไอ้ ไอ้แปดสองเนี่ย
เออ
แต่ว่าพอได้โดนอัน <laughs> ลอตเตอรี่บ่มีขายที่บ้านอัน
อ๋
เออ
เลขอัน
อ
เลขอันเจ้าหมอกเจ้ามือเขาก็
อ่า
อืม
ให้ว่านั่นออกแล้วบอกก็ยาเขาจะบ่จะขายหลาย
โอ
ไปเห็นแต่ว่ามันตัวเดียวคันถึกตุ้มพร้อมกันตายเกียบ
้ ครับผม โอ้
เขาเจ้าผ่านเทื่อหลายเดือนยอดเลขปูดิเนาะ
ครับผมอืม
ไอ้แต่ว่านั่นเจ้ามือเขาฉลาดทุกมือเนี่ยเขาเขาไปสกัดไว้เถอะเขาขายไปเครื่องเดียวนึง
ครับ ครับผม เออครับ
คันเก้าสามเขาจะขายเครื่องเดียวเด้
โอ
ถึง้แม้นสิบ่อนบ่เต็มก็ยา
อืม
เขาจะขายบ่เต็มเม็ด
โอ
เพิ่น้ว่าขัดเจ้าอื่นเขาจะว่ายานบ่มื้อเดียวมันปล่อยตัวนั้นมาบ่จะปล่อยตัวนี้เขาเขามักว่า
โอ้ครับ
ไอ้ซุ่มอันนั้นแต่ว่าซุ่มมันซุ่มเงินหลายเพิ่นก็มักจังซั่นแล้ว
ครับ
เพิ่นว่าเลข
อืม
เลขกันปูเม็ดเดียวนี่ มันบ่ได้รุ่นบ่ซั่น <laughs> ตัวเดียวนี่ก็ได้คันบ่ออกคือจบโลดบ่ซั่น
ครับ
ผู้ก็บ่ได้ไปแนะนำเขาเจ้าดอก
ครับผมอืม
เออแต่ว่าหลวงพี่อันนั้นเพิ่นย้ายไปอยู่บึงกาฬ
โอ
ครับ
้
แล้วก็อัน บาดนี้ปู่ก็เว้าอันให้เพิ่นฟังอันไอ้ที่ว่าฟันตรงวัดน่ะ
ครับ
มันเป็นนั่นจริงๆนะปู่ที่เว้าให้ฟังนะที่ว่าฟันตรงวัดน่ะ
ครับ
ปู่ฝันว่านั่นไทบ้านนี่น่ะซื้ออันเมธาวอนแล้วเรามาเบิ่งดวงกับปู่นะ
อืม
ครับผม
อืม
บาดนี้เราลดอัน ไอ้ดวงเราเราไปติดเลขศูนย์เด่นศูนย์นั่นน่ะ
ครับ
บาดนี้ปู่ก็เลยอันไล่เบิ่งว่าเราแม่นสี่ศูนย์
อืม
สี่ศูนย์มันเลขว่านั้นก็ออกมีศูนย์อยู่นี่แหละมันเห็นบ่แม่นสี่ศูนย์แต่ว่าคันปู่สลาดซื้อก็จะเราก็ถืออยู่
ครับ อืม
มันออกอีหยังหมดสามศูนย์นี่อย่างนี้ล่ะ
ครับอืม
มันลดแต้มหนึ่งบาดนี้ลดเมื่อนั้นล่ะเมื่อต้องว่าน่ะปู่เราฝันเจียวเล่าเนาะเป็น
อืม
ฝันว่าเรามาอันกราบปู่บัดแล้วเราว่าปู่ฝันได้อันนั้นอันไอ้ ข่อยสิมีอันโชคมีลาภน้ำมูลเนาะบ่ซั่น
อืม
อันเลขข่อยสิมาบ่หืองวดนี้หือบ่ซั่นตอนนี้ล่ะปู่ก็เลยหูเมื่อ
อืม
บาดนี้ รับอีกบัดพันฝันอย่างอื่นไปอีกนะ
อืม
ปู่ก็เลยว่านั่น ไอ้ฝันเที่ยวนี้เป็นโมฆะ
อืม
แต่ว่านั่นเจ็ดแปดสองเนี่ยอันมันเป็นเลขอันไอ้หมายเลขโทรศัพท์เด็กน้อยเขาเจ็บโทรศัพท์เลยเขารอม่าน ให้ปู่ไว้
มัน มันขึ้นเต็มหน้าจอเลยบ่ปู เจ็ดแปดสองนี่
เอามันก็ขึ้นตามปกติเนี่ย
โอ
ก็ตามมันนั่นแต่ว่ามันมีหกตัวพอดี
้ เออ
หลายตัวอยู่แต่ผู้จำไม่ได้ผู้จำได้แต่ตัวท้าย
โอ้ครับผมอืม
อัน เจ็ดแปดสองกันเลยอันไอเกือบเป็นเลขก้นพุ่งแต่เลขก้นพุ่งกัน
อืม
เก้าดิ
เออ
เก้ายังไงเก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองครับ
โอ้
แต่ว่าบ่เนี่ยดิก้นพุ่งก็ต้องอันไอพิจารณามึง
อืม อืม
อ่า
เอาเลขเจ้าของกับเลขปูใส่ก็ได้
ครับผม อืม
บัดนี้พอสวัยก็ต้องอัน ต้องเฮ็ดพิธีไหมต้องนึกกูจะไปดักผู้หญิง <laughs> งวดนี้เจ๊งก็ต้องเป็นแปดหาแนวว่า
<laughs>
สลัดนี่แหมมันไหลหลังอยู่น่ะ
โอ้ครับผมอืมเออ
ไอ้ซุ่มมันลูกศิษย์ร้อยกว่าคนน่ะงวดนั่นเขาจะก็ถือเก้าสามไม่หมดแล้วก็จะแปลเราไปถือต้นเด้
ครับ โอ้
ผู้ให้ เอ่อหกเก้าสามมันมา
ครับ
ที่ว่าไปเผาพระพระตายน่ะเขาก็ไปซื้อหกเก้าศูนย์นั่นไม่ได้ตายเป็นศูนย์น่ะ
เออ โอ
อัน้นี้มันบ่มัน อันนี้มันมันบริเกี่ยวกับคนตาย เด็กน้อยเก็บโทรศัพท์ได้เขาก็มาให้อัน
เออ ครับผมอันนี้เป็นเป็นเลยอืมครับผมเก็บโทรศัพท์ได้
<laughs> เออหมายเลขโทรศัพท์ก็
เอา
เจ็ดแปดสองเม็ดเดียว
ครับ เอา เอฟ ซี ครับเม็ดเดียวแต่อย่าลืมนะครับฟังปูเบาดีๆเด้อครับ
เม็ดเดียว
เอฟ ซี ครับเด็กน้อยเก็บโทรศัพท์ได้เด้อครับแต่ว่าปูบ่แปลตัวอื่นเห็นชัดๆได้เจ็ดแปดสอง
อันโทรศัพท์ก็อยู่หน้าวัดนี่แหละเขามาแข่งกีฬาสีหรือแข่งอหย่างเงี้ยนะ
อืมเออ
แข่งเขามาเตะฟุตบอลเนาะ
ครับผม
เตะฟุตบอลกับบอลเล่บอลเล็กน้อยเนาะ
อยู่หน้าวัดพอดีเลยบ่ปู
เอากันโรงเรียนมันอยู่หน้าวัดนี่
ทางเขาบ่ได้พอดีบ่ปู
<laughs> ทางเก่าแล้วเขาก็แล่นนั่นออกกำลังกายก่อนสิลงสนามมันเนาะ
โอ้ครับผม
ก็แล่นเชิบเชิบเชิบมาหลดพ่อเอาโทรศัพท์ผู้ใดหนีว่าตัวเลขเจ็บมากบัดนี้เพิ่นว่า
ครับ
เอาไปให้ปู่ไปว่าท่านเพราะว่ามันอัน
อืม
เจ็บได้อยู่หน้าวัดปู่ว่าท่านอันสงสัยสุมัดจังหันนี่ล่ะเฮ็ดเฮียน่ะว่าท่าน
ครับผมอืม
เออ
อืม คงไม่ออกนี่แหละว่าที่เห็นเฮีย
เออ
อืม
บัดนี้ซุมไม่ออกเพิ่นไปอันอันไอ้ เฮือนดีเพิ่นหงายพระเขามือสุดท้ายนะ
อืม
ยายนึงละว่าเส้นละ โอ้ยมักแล้วมักแล้วบัดนี้ว่าซั่น
โอ้
จะมันอีหยังจะมันเรามักยังบ่รู้จัก
เออ
ผู้ดีผู้อันอัน เราอันเจ้าภาพเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เราอันยื่นมือมาบัดนี้ปู่ก็เลยเอากระดาษให้เพิ่น
อืม
ผู้เขียนไป สามชิ้นบ่ให้แค่สามคนเท่านั้นล่ะ
ครับ
สามคนนี่ก็เต็มแล้วนี่
อ๋อ
อืม
เต็มหมดแล้ว
แต่ว่า บ่ให้เพิ่นแล้ว
ครับผม
บ่บ่เพิ่นว่าเลขกันนะเขาจะก็สิเว้ากันตัวให้ผู้นึงขยายไปว่าซั่น
อ๋อ เออ ครับผมอืม
ขยายความไปที่ปัวขยาย
เออแต่ว่าตอนไป เมื่อเอ่อเมื่อวันที่สามมันน่ะไปเผาผีนั่นล่ะ
ครับ
ไอ้โยมไปถามปู่หลายๆปู่ว่าอยากได้ไปเอาอยู่วัด
อืม
อืม
เลขปู่บ่ได้มาปล่อยเลี่ยไล่แบบนี้
เออ
เพราะว่านั่นคันมาบอกเป็นมันบ่รู้จักที่มาที่ไปมันบ่ถือดอกปู่ว่านะ
ครับผม
หมดเจ้าซื้อจังได๋ก็บ่ถือดอก
อืม
เพราะว่าเจ้าบ่หนักแน่นบ่ผู้ใดบ่ติดตามปู่นี่
อืม
ค่อนข้างจะถือยาก
อืม
เจ้าเสียบ่ตั้งแต่พ่อสวัยอัน มาออกปูนี่มันได้เครื่องเดือปีเลยดิ
แม่นครับปู
ผู้ละคนบ่ถือจักเดียวก็มีขัดซื้อเลขปูน่ะ
แม่นครับปูปูปู
อีหลีบ่แม่นตั้งเว้าดิ
เออว่าผู้อื่นออกว่าผมเนี่ย
เออมันมันบ่ถือจังหวะเพราะมันบ่รู้จักวิธีเอา
ครับผม ครับผม
อันแต่ว่าแปลกดิตั้งแต่ปีใหม่มานี่เลขปูมันมักไหลหลังตัว
อืม
แทบทุกงวดเลยนะมันออกมันออกตามตูดมา
ครับอืม
ออกตามตูดมันไปออกหลังจากออกไอ้กลับหลังจากออกตัวตรงงวดว่าออกตัวตรงเลขเก้าสามเป๊ะเลย
ครับ
เกือบเข้าสามตัวตัว
เนาะอืมปูว่าเก้าสามเม็ดเดียว
มันผิดหลักร้อยหกหกเก้าสามมันดิแล้วปูยิ่งไปที่เก้าสามเม็ดเดียวนะ
ครับอืม ครับอืม
ครับผม
อันที่ปูยิ่งไปที่อันเม็ดเดียวนะเขาเจ้าจะซื้อ อ่าตามสองงวดหลังจากนั้นเขาเจ้าก็ไปซื้อตาม
อืม ครับผม อืม
ก็ยังแปดสองในคันงวดนี้บ่เขาเขาเจ้าก็ไปซื้องวดอัน
โอ้ โอ้
วันที่หนึ่งผู้ดีบ่นะ
สงสัยปูเน้นๆอยู่นี่คือแปดสองเลยสี่ครับผม
อืม มันก็ฟันได้อันแปดสองเม็ดเดียวอัน
เออ โอ้ก็ฝันปูกระไร
เอออันซุ่มมันเจ้าไปเขียนเพิ่มเติมมาซื้อได้อันเจ็ดแปดกับอันเจ็ดสองนะ
เออ เออ ครับผม มันอยู่ในสามตัวเนี่ยปู
มันอยู่ในสามกดโตกับญาติแล้วยิ่งไปเพิ่นเท่านั้นแล้วแล้วแต่ว่าที่ซื้อตัว
โอ้ โอ้ ครับเอฟซีครับผม
ปฏิว่าโอ้ยจะมันเขียนหลายนกกดไล่ตัวหัวไล่ตาผู้เฒ่ามันวางสิดิ
<laughs>
แต่ว่าผู้ว่าจะไปเขียนหลายตัวเลยผู้ก็ฝันตั้งแต่อันนั้น
ครับ
เจ็ดแปดสองเม็ดเดียวนึงเราไปเขียนมาสั่นพุ่น
เออ
เป็นสี่เม็ดพุ่นบัดนี้ ก็เจ้าก็เลยอัน
เขาเจ้า
ข้าเจ้าก็เลยบ่อยากเบิ่งนะเพราะว่ามันหลายตัวเออมันสับสนเพราะว่าอุ้ยหลายตัวปานนั้นละว่าปูเม็ดเดียวไปว่าจังซี่
เขาเจ้าก็ได้สับสนบ่ปู อืม เออเออ เอาครับเม็ดเดียวครับพี่ครับผมอันนั้นก็ทีมงานขยายออกไปซิหรอกครับพี่ครับผม
เออ แต่นั่นแต่ว่าคันคันพ่อสบายเปลี่ยนอัน
อืม
character มันก็ยังปูว่าเนี่ยเขียนเม็ดเดียวคือเม็ดเดียวแล้วแล้วแต่บ่สิใส่ความคิดเอาเขาเจ้ามีสมองคิดตัวคันไปเขียนสิเขาเจ้าคิดหนักหนักนี่เนี่ย
โอ้
เออปฏิไปโอ้ยปฏิแปดเจ็ดโอ้อันเจ็ดแปดเจ็ดเก้าไปจังซี่นะ
เออ เออ
อันอัน คันคันพ่อสบายเขียนอัน ไอ้เจ็ดแปดสองจังซี่อันตัวใดก็ยาเพิ่นบ่อันเพิ่นบ่ติดตาม้
โอ
คันเพิ่นอยากอันรู้จักเพิ่นก็ติดตามพ่อไว้พ่อไว้ก็ได้อัน
ครับผม
ไอ้คนก็รู้จักพ่อไว้เพิ่มตัวเห็นสิเขาบ่รู้จักพ่อไว้เด้เนี่ย
ครับ เออ
อีเล่นเรา
เอา
มันสิเบิ่งแต่ผู้เบิ่ง
อันเที่ยวนี้มันได้ลงไปสินะครับ เดี๋ยวงวดหลังเม็ดเดียวไม่ต้องขยายความคือปูวาครับที่ครับผม
บ่ขยายความเขาจะไปแต่แปลวดอกอันนี้มันเป็นห้าเม็ดพุ่นดอก
เออ ครับผม <laughs>
โอ้ยตาย
เอาโศกหวานเอาไว้เป็นเศรษฐีครับผม
<laughs>